สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับคนไทยในอินเดียอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ไอรีนอาจจะหายหน้าหายตาไปบ้างนะคะ เพราะว่าช่วงนี้บ้านของเรากำลังยุ่งค่ะทุกคนไอรีนก็ต้องเป็นแจ๋วนะคะ คอยทำความสะอาดเก็บกวาดบ้านนั่นเอง เพราะว่ามีช่างมาทำในบ้านนะคะ ฝุ่นก็เยอะค่ะทุกคนแล้วก็ต้องคอยเก็บนู่นเก็บนี่หลายห้องนะคะ ช่วงนี้ก็เลยยุ่งๆนะคะ วันนี้นะคะก็พอมีเวลาช่วงเย็นก็ออกมาทำคลิปในบ้านนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ จะได้หายคิดถึงกันนะคะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะในสวนค่ะ ช่างกำลังทาสีนะคะทุกคนจริงๆแล้วเขาไม่ได้เรียกว่าสีเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนปลาสเตอร์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะทุกคน ปลาสเตอร์เหมือนเราฉาบสีขาวลงพื้นไปก่อนนะคะเพราะว่ามันมีสีเก่าอยู่เนาะ แล้วก็รอให้แห้งอีกสัก 2-3 วันแล้วเดี๋ยวก็จะลงสีนะคะที่เราเลือกไว้นะคะ ทั้งสองด้านเลยเนาะส่วนประตูรั้วหน้าบ้านนี้นะคะก็ต้องเปลี่ยนนะคะทุกคน เปลี่ยนใหม่หมดเลยเพราะว่า หลายปีแล้วนะคะทุกคนตั้งแต่ชิบูเด็กๆแล้วนะคะ ยังไม่ได้รีโนเวทบ้านนะคะ เปลี่ยนสีบ้านทาสีบ้านใหม่เลยนะคะนี่ช่างกำลังทานะคะ เสียงคนจามเสียงชิบูจามค่ะทุกคน นี่ทุกคนพอคุณลุงกลับบ้านมาได้2 วันคุณลุงก็ทำหน้าที่ของคุณลุงอีกเช่นเคยนะคะก็คือการถอนหญ้าถางหญ้านะคะออกจากแปลงผักหมดเลยตอนนี้แปลงผักสะอาดเอี่ยมมากๆเลยค่ะทุกคน ต้นข้าวโพดก็กำลังสวยเลยนะคะ ฝีมือคุณลุงค่ะ ตอนนี้เราเจอแขกไม่ได้รับเชิญนะคะ เข้าบ้านมาอีกแล้ว น้องเขาจะมาทุกเย็นเลยนะคะ เขาจะมาบ้านเรานะคะ แล้วก็จะมานั่งอยู่ตรง ประตูหลังบ้านนะคะ ทางเข้าห้องครัวนะคะ น้องเขาจะมาขออาหารกินค่ะเพื่อนๆ แล้วพวกเราก็จะเอานมใส่กระแป๋งนะคะ ให้น้องกินนะคะ ออกโต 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 หิวใช่ไหม เดี๋ยวไอรินจะไปตามชิบูนะคะ ออกมาให้เอานมให้น้องนะคะทุกคน หนูกินนมแล้วใช่ไหม หนูอิ่มแล้วทำไมหนูไม่กลับบ้านคะ บ้านหนูอยู่ไหน หนูคือออกโต้ใช่ไหม ฮะ ไม่ตอบ แมวแคชเมียร์น่ารักไหมคะทุกคน น้องน่ารักมากๆเลยนะคะ